สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ .com กันอีกแล้วครับก่อนอื่นผมก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และอย่าลืมกดซับะไครตให้ทางช่องทางร้านพระเราด้วยนะครับวันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นครับที่มาให้ชมกันเราไปชมพร้อมกันเลยครับเหรียญรุ่นซับทวีครับเป็นหลวงพ่อจนันหลวงปู่สังหลวงปู่เพิ่มครับวัดทุ่งเฟื้อ อำเภอเฉลิมพระเกียรติครับจังหวัดนะครศรีธรรมราชราคา200บาทครับถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้เลยครับเข้ามาชม ep ก่อนหน้าได้กันเลยครับมีให้เรียกกันเยอะสำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงุงฝากกดติดตามช่องร้านพระด้วยนะครับติดต่อร้านพระ .com เบอร์โทร099 484 87 87, 87 099 4 8 4แป8 7ี่ 87, ครับกดติดตาม YouTube ร้านพระคอมเพจล้านพระคอมเฟ e บ o o ร้านพระคอมกดซับตะไคร้กดติดตามติดต่อทางคอมมิ์ได้เลยครับรับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมครับหากพบว่าเกยินดีคืนเงินครับเมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้วรบก,กวนลูกค้า แจ้งที่อยู่ในการจัดส่งครับทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับเรียนรุ่นซั์ทวีครับเป็นหลวงพ่อจันหลวงปู่สังหลวงปู่เพิ่มครับวัดทุ่งเฟือ้อำอำเภอเฉลิมพระเกศครับจังหวัดนครศรีธรรมราชราคา200บาทครับถ้าสนใจติดต่อร้านพระ com หรือโทร0 9 9 4 8 4 8 7 8 7ครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงอย่าลืมกดติดตามช่องร้านพระ .com ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ